ณเดชน์ลุคเพื่อนเจ้าบ่าวใส่สูทหล่อเท่ แต่คนสงสัยถือถุงอะไรเอ่ย หวานเบียดเบียดสูสีมาก เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างหมากปริญ คิมเบอร์ลี่ ก็ต้องยกให้คู่เพื่อนซี้ ณเดชน์ คูกิมิยะ กับหวานใจ ญาญ่า อุรัสยา ที่ควงคู่ไปแสดงความยินดี ความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่ ที่มีมาให้เห็นหลายต่อหลายช็อต และความสวยหล่อของทั้งคู่ ญาญ่า ณเดชน์ ถึงคิวแต่งเมื่อไหร่ รับรองว่าจัดเต็มไม่แพ้คู่เพื่อนแน่นอน เพราะความหวานของณเดชน์ ญาญ่าที่งานนี้คู่นี้ตัวติดกันมาก และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนพูดถึง และแอบแซวกันเยอะมาก กับลุคหล่อๆของณเดชน์ที่ใส่ชุดสูทแว่นตากันแดดเท่ๆ แต่มาเบรกกับสไตล์ของณเดชน์ที่ถือถุงผ้าสีขาวเข้างาน จนหลายคนสงสัยว่าเป็นถุงอะไร ในถุงนั้นณเดชน์หิ้วอะไรมาด้วย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปหรือว่าแอบหิ้วอะไรกลับ แต่คนหล่อใส่อะไรจะใช้อะไรก็ดูหล่อไปหมดจริงๆ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ